สบายดีสบายดีสบายดีพ you no? ่อแม่พี่น้องมือสุขสุขคนเด้อมื้อนี้เฮาอยู่นะไอ้ดอนคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าเบาเอก็ะไรไมีโอกาสได้มาเอาผักบงนําไอ้ดอนเนาะก็มีคอมเมนต์ได้คอมเมนต์เนาะบ่าเบาเอก็บ่ได้เฮ็ดเวี้ยเคยบ่าดอนหั่นนะมากินมาอยู่มาไอ้พี่เนาะบ่เกรงใจบ่อดอนแต่ก็เอาผักบงพี่น้องแล้วก็เรื่องผักบงนี่เนาะเพิ่นเอาถิ่มพี่น้องก็ได้สิเมาเนาเพิ่นเนาะายที่เบาให้ยเบาเอก็มาเบิ่งนกันเลยพี่น้อง เพื่อนเอาทิมพี่น้องเมื่อวันบ้าเบาเองข้อไรข้อเอาเนาะก็ได้เอาออกจากป่าเพื่อนพี่น้องเมืองไทยโมแต่กับเพื่อนว่าคือบกิเอาไปกินเนาะกินมันก็ะไลผลพี่น้องเลยย่างพอกินเขาก,ก็มาเก็บเอาเนาะตอนนี้เพื่อกำลังเอาออกจากน้องเพื่อนต่อไปชัดๆเว่าไอ้ดอนไปดิพี่น้องหาอนุญาตให้เอาแต่ว่าเอาลูกเอาลูกเพื่อนอืมเอาทิมนะ มันได้ได้ผลเพื่อได้เอาออกเหมือนว่าบบเอขอได้ขอเอาเด้อพี่น้องเลยตัวคิมกับขั้นใบนี่กับซีเน่าคือเก่าพี่น้องมันกับโบตายแล้วเขาปลงไปได้นี่กับผมมีตายพวกบงภาคเกษตรนี่มันอยู่ไดทั้งบกทั้งน้ำปลาทุกไดสอบพี่น้องรีดอะเอาเมื่อไหหมูด้วยพี่น้องทำสกินหมูแบบเอบาดนี้ อเอ็งเหมือนอะกรยังอยู่หายเปนทีเดเด็กแต่น,น้อยเนาะคือสียใจหายได้ปลาได้ได้แต่บาดมันหนาแห่งเดียวไม่นนเดียวนู้มันยังเป็นกอกง่ายเนี่ยโดนป่านดินอยู่ป้าทุกเมื่อกีมันโดนเหลืองขับถีบอยู่ขนาดว่าเก็บถิ่มแล้วนี่เก็บถิ่มแน่เนาะมันเน่าที่เทิงกกผู้ขึ้นไปบน พรอมอีดีพี่น้องเลยแต่ข้าวยั่างเนาะอันนี้โอ้ได้กินบักซีดานซุกนนเนี่ยนี่มันก็ถือสุดยอดแล้วเนาะเพราะว่าแตงหน่อยมันหอยป็นหิวนะหมากหมอกวางไม้สู่ขวกหมากแอปเปิลแอปเบิร์นหมดเกินดอกแตงหน่อยตอื่นมาเด็นนกินบักซีดาก็สุดเต็มเยะละบางตีมันสุกนี่มันถิ่ม,มเบิร์นมีแต่มากเพิ่มพี่น้องเลย Đồn bạn đến xe đại nó ở mức kính giặt chèo lại đây. Hoody hương. Hoody hờm Hoody hương. Hoody hương. Hoo. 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 Tim bước nó. Mìa maxi đa. Hoo. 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 นี่พี่น้องเลยนี่ก็เป็นงามผมก่ผักแม่ผักล้านโอ้มาปลาพีา่น้องมากนี่อืมบ้านอนะไรบ้างไม้กับบ้านโมแห้งออก บ้านๆสมๆพอดีกินนะพี่น้องวันนี้ใจมันแดงมันแดงเฮ้ยเอ้มื่อสิเก็บเอาเนาะวันนี้ผูกเครื่องผูกคล้องพังผลก็ได้ดีพี่น้องมีมักซีด้ามักขามมักม่วงมักข้อบ้างอะไรกันท่ากับมักขามมักเหี้ย มีครบเบท์อยู่นี่แต่ว่าโอเคแล้วไปเอซีเขาเมื่อเอากระสอบอยู่บ้านเนาะมาใช้พักบกนี่พี่น้องสิได้มาเมื่อให้มูกินมักเพราะมันเกิดประโยชน์กวัวทิพยเนาะมักรถต้นขึ้นไปไล่เติบเลยพี่น้องผม้เพืพ่อเอาทิพย์ขดีแรกกับได้ประหยัดห้ามไปไล่เติบเพราะว่าห้ามเอาก็ซื้อเอาสอบกรแซนแนะแซนเนาะเกือบอะไรจะซองซ้ำเถื่อพี่น้อง เอาพักบกเมื่อนาะหลังจากที่ไอรอนเพิ่นเอาขึ้นมาพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นทีเพิ่นทางออก,นกนออมมเนาะมันหกลายลายไปก็เลื่อยคอเมื่อยโมูพี่น้องนี่ได้เติอไหมนี่อย่าเมื่อใส่ก่อนเดี๋ยวมืออื่นเขาจะมาเอาใหม่เนาะนีกว่าจะทิท่มกับไปให้โมกินดีกว่าพี่น้องกว่าโมมันหมักพักบกขึ้นยังเขาบปเที่ยวกับชอบมามื่อยได้เืี่มามาใส่ไว้ มันจังมวเสียบเปล่าพี่น้องเลยขั้นกินอีกละเวิร์ดโเวิร์ทนอกหูเปืองครับเอาตนี้หายได้ก็แล้วมากับในซานอาหารไปแนพี่น้องถ้ามีเครื่องบวดนี้ให้ขาด,ดกุญนจปอนใายปอนใส่ได้เรากระซุมา

วุ้นหนาจะมาเอีกเนาะเอากระสอบมาใส่เอาดีๆพี่น้องตอนเสาตอนเพศยู้อเงินอย่ก็ยงีงน้อยหน nah, well, ึ่งเนาะลายๆเติบเลยนี่โอ้ผักบงออกกับแปนบมาแบบนี้ไปนั่งเอาบ่ได้ไปเดี๋ยวผมเอาปลามากินพี่น้องเราขึ้นมาเบิ่งรือใหญ่ปัญใด้ไปเดี๋ยวันเอสิเดินทางกลับพี่น้องเพราะว่าสองธงเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเฮามาเอาใหม่พี่น้องเพราะว่ามันยังได้เติบเนาะ เันถิ่มเบิดนี่พี่น้องเลยใบอเอคออได้เนาะจิ้มื้อกับสอบมามืออื่นแล้วก็ชื่าปูผาซอยร้อนเนาะคั้นบางวา,างเวกับปชิ่ดเดีม,มาป่ะพี่น้องเดี๋ยวใบอเอซีคออโตกับบ้านก่นะอนเนาะเพราะว่าเดิมสีเข่าพี่น้องเข่าเบริรเข่ามาเลยไปสีเข่าแล้วก็สซีเบิร์ห้ามห้มมูเนาะยามเหมือนแรงมากอะประมาณนี้เดี๋พี่น้องเลยไปขอกันอยู่บ้านพี่น้องติดพี่น้องเลยห้องบางวางอยู่เดี๋ยวเชือก,อกมันตักโบกเอามาตั้งหน้าไอดอดหน่นี่เนาะ เอากินอไอไปเนี่ยมีไลฟ์เกิดยี่ห้ออะไรด้วยเนาะเ้าสีเอากระสอบไปใส่เอากินเต็มที่เอา้าเอา้าผักกาดเสียดนี่ กินเบิดเนาะหาแทกงยังกินบุ้เดือด้พี่น้องเลยเพรามันหมักขยันเลยเดี๋ยวแบบเสียแถวเนาะประเด็นน้ำมอนดอนแล้วก็เพิ่นเอาพักบุ้งให้พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมาถิ่มแล้วก็เลยคอนอำเพิ่นกินด้วยห่องด้วยแต่ว่างคนย่างกายนี่ก็ห้องอากาศเลยพี่น้อง กินกับนอนโมใหญ่ยักเถื่อตั้งแต่พูปลายเดือนอะโมนี่มันโมใหญ่เป็นโมจีมันคือโมพันพี่น้องเลยตอนใบเอมาเนาะเต็มซองขาะอ่ะันมันเลยสูบเหาะไนไดนกินเกงตัวนั่นกินเกงขึ้นกันเดี๋ยวบวิองเข้าตัวไวซี่เขาอะพี่น้องเลยเดี๋ยวแดงแเดง๋ยเอาหับมาเกลือนมานเขาเรียหลัก่าซีกันพี่น้องเลย โอ้เดือยสองสอบพี่น้องกิ่ตะสอบเดี๋ยวบราเองแล้วกับเสียนามัยมันเนาะเดี๋ยวกเสียนามัยออกพี่น้องไปปัดกวดออกคอนเป็นเบิดสอบนีกลุ่มอยู่ทิศหนึ่งล้วก็ะชี้เลือกอีกทิศหนาเนาะอายุสองทิศพี่น้องเปิดการบรเมิดกับสิไปเอาน้ำพี่น้องบราเองน่ะเนาะเอามากินก่อนพี่น้องเลยไปยืมเขาเปลือกเพื่อนเนาะเติมซ้ำเขาอะไรเกี่ยวเขาอหน้าพี่น้อง ันจะสืส่อกะแพรย์ผลก็ได้เป๊ะยืมเขาเข้าก่อนเบาๆหนึ่งมันเหิงน้ำกะเบ,บา ่่นอบแล้แต่มิอง่ก็เคิธรรมดาอบนี่่าเลยแต่ก็อีกสอบเครื่องนี้ทั้งหนาเนาะแต่ก็เนซีเขาเรียกชิว่ารดทต่อที่เาะรถทำในโ ได้เสริมอายุประมาณกินนึ่งแล้วคันชินนี่นะครับวันนี้ได้สองทางลำเนะาะครับอาจะมาบดต่อนี้เป็นห้างแก่

ທົ່ວສອງທັງຊີຊີໂຕນີນປນນອງກັື່ອາຍໆເີ້ເດີ້ງໄວ້ຊິໄວ້ກ່ນໃກິ พี่น้องตอนนี้พวเอกก็ได้อวีย้แล้วเนะาะเพราะว่าเขาสิเตรไปเอาง้อ่ะเนาะเพราะว่า,นะามื่อนี้เขากัสีขาวบดห้ามเก,กเิดเกิดเกิดไกลเกอรมูเนาะพี่น้องกต่สิเตรเอาง้อเมื่อนี้ทำนะพี่นอ้อ,อ,งาานนนองเลยเห็นยังนั่งกับบท่านแต่เป็นตต๊ะใบใบเนาะอ่ะไปคลิปนี้ไปกเอก็กจเขาจบไปเพียงส่วนนึ่เด้อพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเบื้องโฆษณาเนาะพี่นออ้องกกกกบเบงนานะเพรนะาะว่าไล่ไล่ได้เขากับการเบื้องโฆษณาเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเขากระทนาบมีไล่ไล่พิลักเป็นแรงเนาะกับซอยเบื้องโฆษณาบอกเอเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย